โอเคนะฮะก็มาต่อกันเลยนะครับกับ WhatComesAfter EP ที่ 3 แล้วนะครับผมก็เราไปต่อเลยนะจาก <coughs> part ที่แล้วเรามา คุยกับเด็กคนนี้ใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไป ต่อกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาตรงนี้ใช่ไหม คุยกับพวกนี้แล้วเนาะ นกคู่นี้เราได้คุยยังนะ มันก็เป็นสิ่งที่นะที่ฉันได้คุยกับเธอน่ะโอเคครับแล้วเนี่ย แมวเหรอฉันรู้สึกเป็นอิสระมากเลยนะจาก พวกมนุษย์เหรอ แล้วก็จุดๆแต่ ฉันรู้สึกว่าฉันคิดผิดเอ้ยฉันรู้สึกคิดถึงเหรอ รู้สึกคิดถึงนะครับ นิดหน่อยอะนะ จุดๆ คุณควรจะมีเหมือนกับว่าเป็นความคิดที่ดีอะเหรอ เหมือนกับว่าควรจะอยู่มีความคิดของแมวครับเป็น feeling ของแมวนะ นี่เธอกำลังพูดอะไรอยู่นั่นเหรอ คุณรักพวกเขาใช่ไหม แน่นอน ฉันก็รักมันอยู่นะ เธอจะเป็นต้องบอกว่าฉัน รักมันก็ได้นะ ฮะรักบางคนใครบางคนนะผมนะฮะเธอรู้ไหม เธอสามารถ ตอบตัวเองได้หรือเปล่า แน่นอน นั่นก็เป็นสิ่งที่แมวจะพูดออกมาแมวคิด เป็นสิ่งที่เป็นความคิดของแมวอะครับ นี่เป็นทางที่ มันไม่มีทางอื่นแล้วเหรอแต่ถ้ามีทางอื่นล่ะที่จะคิดที่คิดออกอ่ะ ตอนนี้เธอช่วยให้ฉันพักก่อนได้ไหม ครั้งสุดท้ายที่ฉันหลับก็คือตอนที่อยู่Peacefully on train นี่คือหลับตอนไหนนะครับแป๊บนึงนะขออนุญาตก่อน ขออนุญาตแปลนะครับPeacefully E S E fully ฮะ โอเคเหมือนว่านี่เป็นครั้งสุดท้ายนะครับที่เขาจะสามารถหลับได้เนาะขอแบบอยู่อย่างสงบบนรถไฟอ่ะไม่ใช่แบบว่าหลับได้ไม่ใช่ว่าที่หลับครั้งสุดท้ายเพราะอะไรนะครับ โอเค อันนี้อะไรเนี่ยครับ หมาเหรอ It's been year นี่ถึงนี่ก็ปีมานี่ปีนี้แล้วแล้วก็ wolf นะครับเหมือนว่าร้องออกมาฮะ ฉันคิดว่าฉันสามารถ ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำความรู้จักครับได้ เขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นแบบ ได้เจอกับมนุษย์อีกครั้งอ่ะครับฮะ คุณ ไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่กับ พวกคนอื่นมนุษย์คนอื่นได้งั้นเหรอ ที่บ้านของคุณอ่ะ แป๊บนึงนะฮะผมขอลดเสียงแป๊บนึงเหมือนเสียงเกมจะดังไปนะเอาประมาณนี้แล้วกันโอเค ไอโอลิเอ้าตะกี้ไปไม่ทันขออภัยนะฮะ ผมไปกด space bar นะครับ แล้วก็นี่คือ <coughs> บ้านก็คือเหมือนกับเป็นเมืองเมืองนึงเหรอ All roof in the sky มองบนท้องฟ้าครับเมฆบนท้องฟ้ามันดูดีมากเลย แต่มันก็รู้สึกหนาวในบางเวลา โอ้ คุณคือมนุษย์งั้นเหรอ Did they พวกเขาผ่านคุณไปgo away ไปออกแบบยังไงออกห่างจากคุณงั้นเหรอ ใช่ ฉันไม่รู้หรอกนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ แต่หลังจากนั้นเขาก็ไม่ขยับอีกเลย ฉันขอโทษนะที่ได้ยิน <coughs> คุณอยู่คนเดียวมานานแล้วเหรอ ใช่ แต่มนุษย์ก็ใจดีกับฉันมากเลยนะ บางเวลาเขาก็ให้อาหารฉันด้วยล่ะ ให้เหมือนกับว่าให้ที่นอนนะครับอันนี้ให้ที่นอน under roof ฮะ but not inside ไม่ได้เข้าไปข้างใน เหมือนกับ <coughs> จะใช้ชีวิตแบบยังไงอ่ะ เป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะ K N E I G H เป็นเพื่อนบ้านที่ใจดีอะครับ อยู่กับเพื่อนบ้านที่ใจดี เป็นเพื่อนบ้านที่ดีอ่ะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะที่เขาจะดีกับฉัน ฮะ somewhere pretty เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ประมาณว่า somewhere some เหมือนกับว่าแบบยังไงอ่ะ บางคนก็ใจร้ายอ่ะครับฮะ แต่ฉันก็มั่นใจนะว่าเขาจะได้เรียนรู้ หายงั้นเหรอ ใช่ อาจจะไม่นะ ฉันมั่นใจว่าคุณคือมนุษย์ นี่คือการรอคอยของคุณเหรอ ใช่ จริงเหรอ ฉันเชื่อแบบนั้นนะตะกี้ตรงนั้นคือประมาณว่าใช่ ประมาณว่าจริงเหรอ อะไรประมาณนี้นะครับ ฉันเชื่อแบบนั้นนะ แล้วก็ร้องครับฮะ ฉันรอไม่ได้แล้วที่ฉันจะได้เห็นมนุษย์ฮะ เหมือนกับว่าอยากไปเจอมนุษย์อีกครั้งเนาะ อันนี้ลิงครับ ฮะ พวกเขาบอกว่า เขาเรียกว่าไงคือไอโซนี่คือประมาณว่าอะไรวะ ความอยากรู้อยากเขาบอกว่าความอยากรู้อยากเห็นน่ะฆ่าแมวครับ ประมาณนี้ครับ ความอยากรู้อยากเห็นมันเป็นการฆ่าแมวมันดูแปลกๆไม่ในประโยคนี้ครับ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอแปลแป๊บนึงนะ พวกเขากล่าวว่านี่ครับผมแปลเขาบอกว่าพวกเขากล่าวว่าการอยากรู้ความอยากรู้อยากเห็นมันเหมือนเป็น ตัวฆ่าแมวเหรอ แปลกฮะ เดนเมื่อไหร่แล้วทำไมฉันอยู่ที่นี่ล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณงั้นเหรอ ฉันก็ไม่รู้ ประมาณว่าไงอ่ะก็ ฉันเพราะฉันอยากรู้อยากเห็นนะครับ นี่เธอได้ยินฉันด้วยเหรอตอนเนี้ย ฉันได้ยินโทษทีนะ มันโอเคแหละ ความอยากรู้อยากเห็นน่ะก็ มันจะมาอยู่กับเธอตลอดมันจะอยู่แบบ มันจะมาหาเธอ ฉะนั้นแล้วก็ เธออย่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ อย่าแบบ อย่าคาดหวังเลยฮะ แล้วก็ in นี่ก็คือแบบว่ามันก็จริงอ่ะนะ โอเคแล้วนี่อะไรครับ เนี่ยนี่ฉันอยู่ที่ไหนฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย <coughs> ฉันเป็นใครเมียว โอเค เอ้ยโอ้ฉัน Kitty cat เจ้าเหมียวคิตตี้ Are you by yourself เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Are you by yourself เธออยู่คนเดียวอย่างนั้นเหรอ ใช่ เธอรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงอยู่ ฉันอยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าเหมือนแบบ เขาเป็นสถานที่อะครับเมียวมาครับฉันอยู่ที่เมียวมาหรือเปล่า หรือฉันอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ย ฉันก็ไม่รู้ว่าจะให้คำตอบเธอยังไงนะขอโทษที แต่เธอก็ต้อง ไปในสถานที่ที่เหมาะเธอ บอกว่าเธอเป็นแบบนั้นนะ จริงเหรอ ฉันบอกแล้วไงฉันน่ะไม่รู้จักเมียวมาเอ้าอะไรเนี่ยครับ แต่ฉันก็สามารถที่จะรอเพื่อที่จะเล่นกับ คนในเพื่อที่จะไปเล่นที่บ้านใหม่ของฉัน ขอให้สนุกนะ โอเคแล้วนี่อะไรเนี่ยครับ หมาอีกแล้วเหรอครับWhere are they ทำไมพวกเขาถึงพาฉันมาที่นี่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเจ้านายของฉันเขาจะต้อง แบบเขาจะต้องกังวลแน่เลย คุณจำ เรื่องล่าสุดก่อนที่จะเกิดก่อนที่คุณจะมาที่ได้ไหม ใช่ฉันอยู่ที่บ้านอยู่กับครอบครัวของฉัน ครอบครัวมนุษย์ของฉันนั่นแหละ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นที่นั่นเหรอ ฉันไม่รู้ สิ่งทั้งหมดที่ฉันจำได้ก็คือพวกเขากำลังร้องไห้ และฉันก็ เจ็บรู้สึกเจ็บปวด คนร้องไห้อะครับ ทุกคนร้องไห้มากขึ้น ฉันรู้สึกเหนื่อยล้า รู้สึกยะรู้สึกแบบว่าไงอะ อยากที่จะแบบยังไงอะให้ทุกคนมีกำลังใจมากขึ้นนะครับ แต่ฉันก็ไม่มีแรงที่จะทำ ฉันรู้สึกเมื่อยล้ามากเลย เหมือนกับว่าฉันใช้พลังงานทุกอย่างไปหมดแล้ว I have left to bark หนึ่งนะครับ bark ก็คือประมาณว่าแบบ I have left to เหมือนว่าแบบเราเนี่ยคือแบบเห่าไม่ได้ครับ แบบเหมือนแบบว่าพยายามจะเห่าแต่เห่าไม่ได้ และฉันสุดท้ายฉันก็มาอยู่ที่นี่ โอ้โห There must be พวกเขาต้องกังวลแน่เลย ฉันไม่คิดแบบนั้นนะ ทำไมเหรอ เธอคิดว่าพวกเขาไม่รักฉันงั้นเหรอ แน่นอนไม่ อ้าว พวกเขาน่ะ พวกเขายังไงอ่ะ พวกเขาร้องไห้เพื่อเธอ พวกเขารักเธอ แต่ฉันมั่นใจว่าพวกเขาน่ะ รู้ว่า เธอน่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขารู้ว่าเธอจะมาอยู่ที่นี่เหรอครับ เธอเอาให้ตรงที่สถานที่นี้ และอย่างสุดท้ายนี่คือทางที่จะ The way อะครับ ทางเส้นทางอะไรสักอย่างครับอันนี้ แต่มันก็ไม่มีเหตุจำเป็นอะไรนี่ เขาเรียกว่าอะไร no better page สถานที่ other than home ที่อื่นที่ไม่ใช่บ้านเหรอครับ นี่มัน นั่น no better อะ no better ไม่มีที่ไหนดีไปกว่าที่บ้านนะฮะ กับ มนุษย์กับพวกมนุษย์ เจ้าหมาน้อย เธอรักพวกเขามากเลยนะ เธอหมายความว่ายังไงเหรอ อ่าฮะ ก็เหมือนกับว่ารักครอบครัวคนเดียวอะครับอะไรแบบนี้รักครอบครัวเดียว เดโพ โฮบามี่อ่าฮะอ่ะมันก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะ แต่มันไม่ใช่สำหรับเธอตัวละครเราจะกล่าวถึงอะไรอะครับ เธอไม่มีอะไรค้างคาใจแล้วใช่ไหม โอเค เธอไปยังสถานที่นั้น แล้วเธอก็ต้องรอพวกเขาที่สถานที่นี้ อ๋อ ต้องไปรอที่นั้นนะครับ ที่นั้นขออภัยเนาะ พูดผิดเมื่อกี้โอเค ต้องไปรอพวกเขา พวกเขาจะมาหาฉันงั้นเหรอ ใช่ แต่อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้นะ แต่แน่นอน พวกเขาจะมาหาเธอ ฉันจะรอจนกว่า เขาจะมาหาฉัน แล้วตัวละครเราจะสื่ออะไรอะครับหรือว่าผมแปลผิดที่ว่าเลยนะเหมือนกับว่าเขาโอ้ อะไรเนี่ยที่เหมือนกับว่าแบบเขาที่ไอตัวละครเราจะบอกว่า บอกว่าแบบเหมือนกับว่าตัวสุนัขมันไม่ได้โดนพวกแบบครอบครัวไม่ได้รักอะครับ สถานที่มันคืออะไรกัน เหมือนกับป่าไม้เลย รถไฟนี่มันอะไรกัน โอเคครับเจ็ดอันนี้เหมือนเดิมไม่มีอะไร ฮะอะไรเนี่ย เฮ้ยเธออะ ฮะ ใครอยู่ตรงนั้นอะ อ้าวเดินไปครับอ่ะ ฉันอยู่นี่ ฉันไม่เห็นใครเลยนะ แล้วก็อะไรเนี่ยC C N O U S นี่เธอล้อฉันเล่นหรือเปล่าเนี่ย You are standing เธอกำลังอยู่ในสถานที่เต็มไปด้วยพวกพืชพันธุ์ และเธอก็บอกว่าเธอไม่เห็นใครเลยงั้นเหรอ แล้วก็อะไรเนี่ย typical ก็คือประมาณว่า human มนุษย์ทั่วไปเหรอครับ typical แปลว่ามนุษย์ทั่วไปเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ เธอคือ นี่ไงข้างหน้าเนี่ย ใช่ฉันอยู่นี่ไงข้างหน้าเธอนี่แหละเอาแล้วเราก็ตกใจครับ Holy แหมมีเซ็นเซอร์เลยนะ นี่ฉันคุยกับพืชงั้นเหรอ โอ้พระเจ้า แน่นอน นี่ก็เป็นการใช้ชีวิตของเธอไง ยอมรับมันซะ ฉัน ขอโทษ นี่มัน ฉันก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้นะ ไม่เคยคิดด้วยว่าจะต้องมาคุยกับพวกพืชแบบเนี้ย ใช่ใช่ เธอก็เป็นคนที่อยู่ในที่ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับพวกเรานะ เคฟิล living ครับต้องใช้ชีวิตอยู่โอเคและใช่เธอมีข้อสงสัยเกี่ยวกับที่นี้ใช่ไหมล่ะ ไม่มันก็จริงแหละฉันขอโทษที แล้วก็ประมาณว่ายังไงเป่าลมอะครับ เธอบอกว่าขอโทษแน่นอน anyway ก็คือถึงอย่างไรก็ตาม ฉันต้องการจะบอกต้องการที่จะบอกว่าสวัสดีนะ แล้วก็only living that board only living ดำรงอยู่ที่นี้เหรอครับ ก็คือสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนนี้เหรอ ใช่ สวัสดีนะ สวัสดี หืม เธอจะพูดอะไรกับฉันงั้นเหรอ เธอหมายถึง ชื่อของเธออะ บอกฉันทีว่า อะไรที่เธอชอบเหรอOn Kai never this name anyway เหมือนกับว่ายังไม่เคยรู้จักชื่อครับ งั้นก็ได้ Can I call ฉันจะ อ๋อ เหมือนกับว่าตัวละครนั้นยังไม่มีชื่อนะครับ ไอตัวพืชอ่ะ ฉันขอเรียกเธอว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไทนี่เหรอ ไทนี่ครับ หรือว่าทินนี่วะ ไทนี่หรือทินนี่หรือว่าทินนี่แล้วกันเนาะ ทินนี่ Sir Relation Human ล้อฉันหรือเปล่าเนี่ย ประมาณนั้นแหละครับผม มันก็เป็นสิ่งที่สร้างสรรค์นี้นะ ที่เธอสามารถ มอบชื่อนี้ให้ฉันอะ เธอช่วย เหมือนกับว่าไงจะให้ชื่อให้เหมาะกับ ไซส์อะครับ โอ้ไม่ อะไรเนี่ยโทษทีนะ บางทีเธอก็เรียกฉันว่าทินนี่ก็ได้นะ จริงเหรอ ขอบคุณนะทินนี่ ฉันหมายถึงว่าเธอสามารถเรียก name เรียกนั้นก็ได้ like kitty or something อะไรเนี่ยครับ Your pet เรียก อ๋อ เรียกกับสัตว์เลี้ยงของเราอะครับ แล้วก็ like kitty or something เช่นแบบแมวหรือว่าบางอย่าง หืม นี่คือสิ่งที่เธอต้องการจะบอกฉันเหรอ ไม่ใช่ แล้วเธอล่ะชื่ออะไร ฉันเหรอ ฉันชื่อว่าวีวี ยินดีที่รู้จักนะฮะ ใช่ใช่ So you lost ประมาณว่า งั้นเธอแพ้ เอ้า อะไรเนี่ยหืมไม่ใช่ ไม่ใช่ ฉันหมายถึงว่าฉัน เอ้า ฉันหมายถึงว่าใช่ ฉันอะแพ้ หืม แต่อย่างสุดท้ายที่ฉันจะบอกคือ พวกเขาสามารถพาฉันกลับบ้านได้ และตอนนี้ฉันก็ รอเดิน ฉันก็เดินรอบๆนี้เพื่อฆ่าเวลา ว้าวยอดเลย อย่าบอกเกี่ยวกับการฆ่าเวลา ในบนรถไฟนี้สิ โอ้ไม่ That's sleep อ๋ออะไรเนี่ย อ๋อ นี่ฉันพูดอะไรออกไปเนี่ย บางทีก็ อาจจะไกลแค่ไหนเนี่ย มันต้องเปิดตากว้างมากเลยแหละนะ ดูข้างล่างนี้ฉันคิดว่าฉันเชื่อว่านี่มันเป็นแค่ฝันน่ะ มันไม่ใช่หรอก นี่มันความจริง โอ้จริงด้วย Either way นี่มันก็เป็น รู้สึกประมาณว่าไงรู้สึกสบายอะครับ Fine with me Fine with me ก็คือประมาณว่า เดี๋ยวนะ Fine with me รู้สึกดีอะครับหลายคนในนี้เหมือนดีกับฉันเลยประมาณนี้ครับ ใช่ เธอต้องร่วมกับต้อง enjoy อ่ะฮะ บางทีมันก็ ฉันก็ต้องการที่ฉันก็ต้องพูดอะนะ ฉันไม่ต้องการ ไม่ต้องการอะไรอ่ะ hold you much long hold you much longer แป๊บนึงนะฮะ hold you much แป๊บนึงนะ ขออนุญาตนะครับแป๊บนึงนะ one ฉันไม่ต้องการที่จะ อยู่กับคุณนานนะฮะตอนนี้ครับผม เธอต้องใช้เวลาให้คุ้มค่านะ ในสถานที่นี้อ่ะ คุยกับทุกคนถ้าเป็นไปได้ และแน่นอน อันไหนทูแพนเร็วดีเธอก็จะกลับมาที่ก็ได้ แน่นอน โอเคครับ เราต้องไปคุยงั้นเราก็เดินดูตรงนี้ให้หมดเลยครับ นี่อะไรเนี่ย เห็ดเหรอ โอ้โหรอบนี้เป็นพืชนะครับ โอ้โห มีต้นไม้ มีกวาง โอเค มีสี่ตัวตรงนี้ที่เราต้องคุยให้หมด จัดไป ไหนลองดูซิตรงนี้เป็นอะไรครับ Let's go ไอเนี่ย เดี๋ยวจะมีผู้หญิงมาที่นี่นะ มาเริ่มมาร่วมเขามาอยู่ที่กับพวกเราเหรอ ฮะ ไม่ นี่มันเป็นไปไม่ได้ เธอได้ยินพวกเราด้วย แต่พวกเราไม่เข้าใจภาษานะ ฉันสามารถได้ยินและเข้าใจภาษาของเธอได้สบายใจได้เลย อู้ นี่เธอคุยกับพวกเรางั้นเหรอ ไม่มีทางนะ มนุษย์ไม่มีความสามารถในการฟังเสียงพวกเราได้นี่ แต่ตอนนี้พวกเราหิว <laughs> อ้าว หิวเฉย นี่น้อยเซนฮะ It mean เหมือนเธอกำลัง ไปหาอะไรกิน ให้พวกเรางั้นเหรอเร็วนี้ ขอโทษทีนะ ฉันไม่ได้จะหาอะไรกินให้พวกเธอหรอกนะ แต่ ไม่ได้หาอะไรพวกเธอกิน ไอทางนั้นอ่ะ ไม่ได้หาอะไรมาให้ เธอมนุษย์นี่นา She must be เธอต้อง เธอโกหก เราไม่ต้องการได้ยินคำนี้ บางทีเธออาจจะไม่สนใจพวกเราด้วยซ้ำอ่ะ อ๋อ ก็ได้ก็ได้ เธอต้องการฉัน ไม่ต้องการฉันใช่ไหม โอเคงั้นฉันไปแล้ว ใจเย็นสิ อย่าเพิ่ง เห็นไหมเธอบอกว่าเธอจะไปแล้วน่ะ แต่ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ ฉันไม่รู้สิ เอ้า อะไรเนี่ย ไอ้เหมือนพวกนี้มันทะเลาะกันอะเนี่ยครับ ไอ้ตรงนี้มันเหมือนมันดูแบบดูแปลกๆกันนะเนี่ย อ่ะ ไหนลองคุยกับต้นไม้นี่สิครับ จุดจุด จุดจุดเอา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ are you อิงก็คือแบบประมาณว่าคุณช่วยหลีกทางให้ฉันได้ไหม เออเธอคุยกับฉันด้วยเหรอ แน่นอน ทำไมคุณถึงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะซับ เซอร์อันนี้เหมือนเคยผมเจอบ่อยมากครับทำไมรู้สึกแบบว่า เขาเรียกว่าไงรู้สึก เซอร์ไพรส์อะครับ มันก็ไม่ใช่ทุกวันหรอกนะที่จะมีคนมาคุยกับฉันน่ะ ทำไมเหรอ ฉันก็เป็นแค่ต้นไม้ทั่วไปนั่นแหละ ไม่ได้คุยกับใคร ไม่เลยเหรอ แค่สามารถคุยกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โปโต ไซ อินเทเนส คุยได้เกี่ยว I can talk ฉันสามารถพูดฉันสามารถบอกได้เกี่ยวกับการสังเคราะห์แสงอะครับ Consider then doing ฮะเหมือนกับว่าเป็นตัวต่อเป็นสิ่งที่สำคัญในการดำรงชีวิตก็ใช่แล้วครับผมในการสังเคราะห์แสงเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับพืชครับผมนะแต่อื่นมันก็ ทุกเหมือนตอนที่ฉันคุยกับเธออะ เหมือน กับว่าฉันได้รับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ NEI เหมือนกับว่ารู้สึกฉันรู้สึกวิตกกังวลนะครับ ฉันไม่ต้องการที่จะให้คุณเป็นแบบนั้นหรอกนะ แต่เท่าที่ฉันจำได้อ่ะ ฉันได้มีชีวิตแล้วงั้นเหรอ ใช่ ทุกๆอย่างการเรียนรู้ทุกอย่างมันก็ไม่ได้เกิดมันก็ไม่ใช่เกี่ยวกับความวิตกกังวลนี่จริงไหมล่ะ เธอพูดถูกนี่ อย่าคิดอย่างนั้นเลย โอเคครับจะอยู่แบบว่าจะอยู่ still struck struggle มันก็เหมือนเป็นการต่อสู้อะครับเกี่ยวกับสู้กับเวลาฮะ ฉันคิดว่าไม่มี สิ่งใดเอ้ยเดี๋ยวคำนี้อีกแล้วคำนี้มาบ่อยเนี่ยคำเนี้ย หรือว่าผม แบบเว้ย ผมเห็นบ่อยจะมานี้หรือบอกว่าเป็นคำแบบ มันเป็นคำแบบว่าเหมือนคล้ายๆกันนะครับ เป็นสถานการณ์นะครับมันก็เป็นสถานการณ์หนึ่งที่ทุกคน นะสมัย มันก็เหมือนเป็นเรื่องที่ทุกคนคิดว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องปกติ <coughs> นั่นจริงนะ ก็จริงนะครับนะหลายคนก็คิดบางเรื่องให้เป็นเรื่องปกตินะครับผมนะ เดี๋ยวลองคุยกับตรงนี้สิครับกวางตัวนี้ ในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่นี่ มิดละเหมือนตรงจุดกลางแห่งนี้จะมีอาหารหรือเปล่าเนี่ย คุณกวาง Did a predator catch you นักล่าได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบฆ่าคุณอย่างนั้นเหรอครับแบบ แป๊บนึงนะ C A C H ได้จับคุณมางั้นเหรอ มนุษย์งั้นเหรอ Pardon มีขอฉันขอโทษ ฉันขอโทษฉันเหรอใช่เธอต้องทำแบบนี้ ฉันขอโทษที่ได้ยินตรงนั้นนะ มันก็ถูกแล้วแหละ Still suck But it's okay ยังแบบว่าไงมันก็โอเค สิงพวกไม่ใช่สิงโตขออภัยครับ จะพูดสิงโตแล้วกี้เสือ as so family ก็ต้องเลี้ยงครอบครัวครับ มันเป็นธรรมชาตินะ เรื่องเป็นธรรมชาติ คุณไม่ได้horse any ดี คุณไม่ได้แค้นอย่างนั้นเหรอ ฉันก็เป็นแบบนั้นแหละนะ ถ้าฉันน่ะเป็นเสือ แต่ฉันได้ยินว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้อง มีแบบ แบบเชด ไม่ต้องมีการนองเลือดนะครับ ไม่อยากให้มีการนองเลือด แล้วคุณรู้ได้ไงอ่ะ ก็เพราะฉันเป็นกวางนี่ ฉันก็ พวกเรารู้ ฉันอยากจะได้คำตอบที่มากกว่านี้อ่ะ แต่ดูเหมือนว่าคุณจะไม่อยากให้ฉันอยู่ที่เท่าไหร่นะ เธอรู้ไหม วันหนึ่งอ่ะ เมื่อเวลาผ่านไป และเธอรู้ว่าเธอต้องใช้ความรู้ เธอจะรู้สึกแบบว่า เก็บมันเธอเก็บมันไว้ในใจ ฉันจะทำนะฮะ I will ไป อันนี้คืออะไรครับ โอ้ นี่เป็นดอกไม้ที่สวยดีนะเนี่ย ขอบคุณนะ นี่มันไม่ทำให้ฉันรู้สึกดีขนาดนี้เลย โอ้ คุณสามารถเติบโตได้มากกว่านี้เหรอ ใช่ แต่มนุษย์ อิม คือแบบ มนุษย์เขาเรียกว่าไงเป็นคนที่ใจร้อน บางคนน่ะ เรียกว่าอะไรอ่ะ จับฉัน ออกจากmy root ก็คือแบบประมาณว่า ถอนรากฉันนะฮะ หลังจากนั้นฉันก็เปลี่ยนไป การเติบโตของฉันก็เปลี่ยนไป ฉันขอโทษนะที่ได้ยินเรื่องนั้น ทำไมเธอถึงเป็นคนใจดีอย่างนี้ล่ะ นี่เป็นคนแรกเลยนะเนี่ย ที่ใจดีกับฉันน่ะ การหาความรักจากมนุษย์นี่มันยากนะ ไม่ โอ้ไม่ ฉันเป็นคนคิดแบบนี้สิ แต่ มนุษย์ก็จะต้อง ใช่ พวกเขา ต้องการ ต้องการ ทำไม คนถึงชอบถึงรัก แบบนี้กันนะ ฉันก็ไม่รู้อ่ะนะ ว่าจะตอบคำแบบนี้ยังไงอ่ะ ฉันขอโทษที อย่าพูดแบบนั้นสิ อย่าพูดขอโทษทุกเวลาสิ ฉันกำลังจะ ไอ้ไว้จะฉันจะตอบคำถามเธออยู่นะรู้ไหม ไม่ใช่ตอบเสียขอไปถามกำลังจะถามคำถามแต่มันก็ คุณมาที่นี่ก็เพราะพวกเรา นั่นจริง แต่เธอรู้ไหม มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีใครชอบดอกไม้นี่ อ่าฮะ มันก็จริงแหละครับนะไม่ใช่ว่าทุกคนจะไม่ชอบดอกไม้นะ It's not like me flower Don't like to be apple ไม่ชอบให้ใครชื่นชมอะครับเดี๋ยวลองแปลคำหมดนี้ใหม่แล้วกันเนาะเผื่อผม อาจจะแปลผิดอะไรประมาณนี้ It's not like a flower ไม่ใช่ว่าดอกไม้เราไม่ชอบให้ใครแบบมา ประมาณว่าแบบไม่ชอบให้ใครมาแบบมา บอกว่ามันสวยนะอะไรประมาณนี้ครับพวกเราชอบมากเลยที่ ถูกบอกว่าถูกการใช้แบบเป็นของขวัญพิเศษที่สวยงาม แต่ครับมนุษย์ก็ไม่ทำแบบนั้นแล้วก็จะมีเวลามากกว่านี้ครับ ก็มนุษย์บางคนก็ใจร้อนนะครับนะแบบดอกไม้ยังโตไม่เต็มที่เห็นว่าสวยดีก็ถอนออกไปแล้วอะไรประมาณนี้ครับ ฉันจะเก็บมันไว้ในใจ ฉันไม่สามารถเปลี่ยนทุกคนได้หรอกนะ หวังว่าเขาจะทำแต่อย่างสุดท้ายฉันก็สามารถเปลี่ยนตัวเองและคนรอบตัวฉันได้ โอเคเราจะมี ว่าจะแบบจะมี จิตใจที่ดีขึ้นประมาณนี้ครับ เป็นความคิดที่ดีนะ ไซ เธอมีความคิดที่จะหาความรักไหมเหรอ ถ้าเธอไม่สามารถรอจากดอกไม้ได้อะนะ มันก็เป็นจุดที่ดีเหรอครับโอเค ไหนประตูต่อไปครับ โอ้ อันนี้มันตัวเดิมมะเนี่ย มียีราฟด้วยโอ้โห มีช้างด้วยเหรอครับเนี่ยโอ้โหได้คุยกับช้างด้วยเหรอ แล้วก็มีอันนี้ด้วยครับ เอาไปต่อไม่ได้แล้ว โอเคครับเอาเป็นว่าสำหรับ WhatComesAfter EP ที่ 3ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้า part หน้าเราน่าจะมาถึงตรงนี้แหละ นะฮะ เนี่ยมาถึงเราจะคุยกับ4ตัวนี้แล้วก็มา นั่งชิงช้า ตรงนี้เนาะแล้วก็ดูว่าจะเป็นไงต่อนะครับเกมนี้เหมือนจะมียาวเลยเนี่ย โอเคก็ว่าเจอกันใหม่ part หน้าผมสำหรับ part นี้ไว้เท่านี้ครับบ๊ายบาย